อ่าวันนี้เช้าใส่บาตรนะถวายเป็นสังฆทานนะครับ พระ จากวัดชัยพรหมคุณนะพระอาจารย์ พระธรรมทูตของเรานะที่เดินทางทั่ว ทั่วโลกแล้วแวะมารับบิณฑบาตที่บ้านสวรรค์น้อยนะมีแม่เผยรับ อ่ารับเลย อ่าเดี๋ยวเตรียมกรวดน้ำด้วยเอาเลยน้ำนู่นน่ะน้ำเราขันมาด้วยข้างๆ เออดานุตะวันมีขันอยู่นะเออ เอาเอากรวดน้ำเลย เอาเอาเอาแม่ด้วยรับด้วย เดี๋ยวผมทำ
ตั้งใจอุทิศบุญกุศลปีใหม่มีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
ปีใหม่ไทยเนาะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด
ที่ว่า
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถาขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มานีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว ควรยินดีฉะนั้นสัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงของท่านจงบำราบไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายไป มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายทั้งหลายอย่าได้มีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะขอให้ท่านจงเป็นผู้มีความสุขและมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจจัง พุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติยุวโนสุขังพลัง พรสีประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เป็นนิจภวะทุสัมมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสทีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเธอ
สาธ
เจริญพร
ุอ่า
เจริญ
ท่านขยายบาลีให้ฟังเพราะมากเลย ท่านสาธุ